โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ในเกม Red Dead Redemption 2 นะครับ วันนี้ผมจะมาล่าควายไบซันในตำนานนะครับผม ตำแหน่งควายไบซันจะอยู่ตรงจุดเหลืองๆที่ผม mark ไว้ให้อยู่เหนือเมืองวาเลนไทน์ โอเคครับเราไปล่ากันเลย ก่อนจะไปล่าวัวไบซันในตำนานผมจะมาพูดประวัติวัวไบซันในอเมริกาก่อนนะครับว่ามีความเป็นมายังไง ตระกูลวัวไบซันอเมริกันเป็นสัตว์ตระกูลวัวป่ามีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาเหนือ เมื่อโตเต็มที่สูง สอง เมตร ตัวยาว สาม เมตร หนักระหว่าง สี่ร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อย กิโลกรัม ควายไบซันเคยถูกล่าอย่างหนักเกือบถูกสูญพันธุ์นะครับ ในช่วงปลายปีศตวรรษที่ สิบเก้า ก่อนที่รัฐบาลสหรัฐจะเร่งอนุรักษ์อย่างจริงจังนะครับ จนสามารถเพิ่มจำนวนได้อย่างรวดเร็ว และมีอยู่แทบทุกที่ ปัจจุบันควายไบซันมี หกสิบ ล้านตัวเลยนะครับผมที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา มีจำนวนเยอะมากๆเลยนะครับผม หลังจากเกือบถูกสูญพันธุ์โดย ชาวสเปนที่ไปค้นพบทวีปอเมริกาตอนแรกนะครับ ผมขอตัดไปตอนที่ถึงข้างแม่น้ำเลคอิสอาเบลล่านะครับผม ตำแหน่งของควายไบซันจะอยู่ตรงนี้นะครับผม ตรงที่ผมจุดไว้ให้ พอถึงจุดที่ผม mark ไว้ให้แล้วเรากดตามรอยเท้านะครับ เราจะเห็นแสงข้างๆก้อนหินนะครับ เราก็วิ่งไปเลยนะครับ พอถึงก้อนหินแล้วเราก็ต้องแบบ ตามรอยหาเท้ารอยเท้าอีกนะครับ โอเคครับผมเห็นรอยเท้าแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ เห็นแสงไหมครับ เห็นแสงแบบเหลืองๆไหม นั่นแหละครับ รอยเท้าของควายไบซันนะครับ โอเคครับ ผมเห็นกองขี้อยู่บนก้อนหินแล้วนะครับ น่าจะเป็นของควายไบซันนะครับ ขี้อันนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นของควายไบซัน นี่นะครับ กองขี้มีแมลงวันเต็มเลยครับ ของควายไบซันแน่นอนครับ นี่ครับ รอยเท้าลงไปข้างล่าง พอผมเห็นรอยเท้าแล้วผมก็วิ่งลงก้อนหินตามลงไปเลยนะครับ เราจะเห็นรอยหญ้ารอยอะไรที่ควายไบซันเคยมากินนะครับ ตอนนี้ผมเห็นควายไบซันแล้วนะครับ อยู่ข้างหน้าเราเลยครับ มีรอยเท้าให้เห็นชัดเลย พอเห็นควายไบซันแล้วผมก็จะใช้ลูกซองยิงเลยนะครับ เพราะว่าเป็นสัตว์ตระกูลควายใหญ่นะครับ โอเคครับ ต้องเล็งดีๆนะครับ ไม่งั้นแบบมันจะวิ่งหนีทัน เรายิงไปแล้วครับ นัดแรก สอง นัดแรก สาม สี่ ห้า หก ตายนะครับ ตายแล้วนะครับ หกนัดครับ ค่อยตายเกือบไม่ได้แล้วครับ ควายไบซันตัวนี้ รอยเท้าควายไบซันวิ่งหนีเรานะครับ อันดับแรกต้องวิ่งไปหาศพควายไบซันครับ แล้วผมก็จะถ่ายรูปแอคแอคนะครับ นี่นะครับ โพสท่า โพสท่าแอคหน่อย เหมือนเอ็มบัปเป้นะครับ ลูกนี่ โอเคครับ แล้วเราก็จะลอกขนลอกหนังเลยนะครับ เก็บกล้องก่อนครับ อันดับแรก ต่อไปเราก็จะเอาหนังมันออกมานะครับ หนังควายไบซันในตำนานเลยนะครับ ตัวใหญ่มากครับ ตัวใหญ่กว่าคนนะครับ นี่นะครับ ลอกหนังแล้วเราก็จะได้แบบนี้ครับ ควายไบซันก็จะนอนตายครับ อยู่ตรงนี้เราเอาแต่หนังนะครับ เอาแต่ขน เอาแต่หนัง แล้วเราก็ทิ้งเลยครับ ไม่เอาแล้ว จะขึ้นมา เอาล้อเล่นครับ ขายขำไปอีกหนึ่งทีนะครับ โอเคครับ แล้วก็เอาขนควายไบซันขึ้นไปไว้หลังม้าเลยนะครับ พอได้ขนควายไบซันแล้วเราก็จะออกจากตรงนี้เลย แต่ผมขอบอกทุกคนก่อนนะครับ หลังจากที่เราได้ขนควายไบซันในตำนานแล้ว มันจะมีโจร มีหมาป่า มีโจรประมาณโจรประมาณ สองสาม ครั้งครับ มาดักปล้นเราจะเอาขนของเรานะครับ ทุกคนต้องระวังนะครับ หลังจากที่ขนควายไบซันแล้ว เพราะว่าจะมีโจรตลอดทางเลยนะครับ ก่อนที่เราจะถึง trapper ที่แลกของขายของนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณครับ สำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับ Red Dead Redemption สอง อีกนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยครับ อยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรครับ สำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ